สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ โฮมค่ะ ไม่หลงทาง กลับถึงบ้านหรือยังนะคะ พิจิกธาตุน้ำค่ะ ถึงไหม ปุตตะค่ะ บุตรหลานบริวาร การใฝ่รู้ศึกษาไม่สิ้นสุดเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารค่ะ มีบุตรค่ะ เคียงข้างอยู่กับบุตรค่ะ ตนเองผู้มีประสบการณ์ มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์ ถึงบ้านแล้วค่ะ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับบุตรนะคะ คุ้นเคยกันแล้ว อันนี้ก็พระพฤหัสปุตตะ พระพฤหัสการเงินรายได้ แก้วแหวนเงินทองสิ่งที่ได้มา การเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้นำลาภผลมาให้ นะว่าจะถึงก็ไม่ถึงสักที ดูให้จบค่ะ ชีวิตนี้ไปกันยาวๆ ยังไม่ถึงกันเนี่ย เดวิล ราหูค่ะ นะต้องอยู่ให้ห่างค่ะ ตกเป็นเหยื่ออารมณ์ค่ะ เป็นทาสของอารมณ์ กดข่มเอาไว้ค่ะ ราหูมฤตยูอริ สิ่งลี้ลับเร้นลับนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้อง นะ มีปัญหาทางด้านอารมณ์นะ ก็ต้องมีสติ ถ้าเมื่อไหร่รู้ว่า รู้สึกว่า นะ อารมณ์ขุ่นข้องหมองใจ แค้น แค้นฝังหุ่นนะ กับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ เขาไปแล้วไปรับค่ะ เขาไปหาการเงินรายได้แล้ว ตนเองก็อยู่กับสิ่ง ที่มีก็คือสตินะ การเงินรายได้พระพฤหัส นะ สิ่งที่ลงทุนกับบุตรหลานบริวาร การได้พบกับความมั่นคงนะ อยู่ให้ห่างจากสิ่งที่ไม่ใช่นำพาลาภผลมาสู่ชีวิตนะคะ อันนี้ก็ได้คู่เป็นทหารตำรวจนะ ผู้ใหญ่นักปกครองตัวใหญ่ๆท้วมๆนั่นแหละคู่ของเขา แต่ที่ต้องอยู่ให้ห่าง ถอยให้ห่างไกลไปเลย อันไม่ใช่นำพาความสุขมาให้ นะ อันนี้การเงินก็ได้เป็นเศรษฐีไปแล้ว เศรษฐีขี้เหนียวนะคะ นะ การเงินค่ะมรณะลาภะนะได้ลาภจากการเปลี่ยนแปลงชีวิต ลาภผลนี้ การลงทุน การเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ลาภจากผู้ใหญ่นะคะ จะถึงบ้านแล้วค่ะอีกนิดหนึ่งมันเพียรถือศีลภาวนาปฏิบัติธรรมเพราะว่ายังมี กรรมเก่านะกรรมเก่าของตัวเองก็คือในเรื่องความ อยาก ลาภยศสักการะนะคะ มันเป็นเพียงมายาภาพลวงตาค่ะไม่ใช่ความจริง Another summer day has come and gone away in Paris and Rome, and I wanna go home. Release ปล่อยวาง let it go นะคะแผ้วถางสิ่งที่ เป็น สิ่งที่ขวางกั้นหนทางไม่ให้เดินสะดวกนะคะ release let it go ค่ะ นะความอยากค่ะต้องมีสติค่ะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันนะคะ ไม่มีใครลืมท่านหรอกค่ะนะ คนเราก็มีดีไม่เหมือนกัน power power มีพละกำลังค่ะไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายตนเองนะ ความ แค้น นะมันฝังหุ่นมายาวนานถึงเวลาที่จะปล่อย let it go นะคะ อย่าทำร้ายตนเองหรือใครค่ะนำพละกำลังที่มี นะไปดูแลญาติมิตรครอบครัวคนรักคู่นะคะ ก็นำพาความสุขสงบมาให้ มันเพียรภาวนานะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงใหม่ ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ อันนี้ค่ะ สนใจ สายโมนะโมโมเตโล แต่ถ้าไม่สนใจ ก็ เป็นเพียง นะ ความหลงไหลค่ะ หลงไหลนี้ต้อง เข้าไปใกล้ค่ะ ไม่ใช่พยายามที่จะเดินหนีออกไป ให้กำลังใจกับ พิจิกนะคะ เนี่ย เจ้าหนี้ลูกหนี้ เจ้ากรรมนายเวรตนเองค่ะไม่ใช่ใครนะ อังคารราหูนะชาวพิจิก ไปอยู่ในเรือนอริ นะผูกพันเหนียวแน่นนะ เจ้ากรรมนายเวรคือตัวเราค่ะ ความเครียดแค้นนะนะ มันเผาตนเองให้ให้มอดไหม้นะคะแก้ไขได้ก็คือ สันติสุขมาเยือนที่ สติค่ะ อย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์นะคะ อันนี้เป็นคนมีเสน่ห์ กับญาติมิตรพี่น้องค่ะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แต่ถ้า กับคนไกลนะ นะ ที่แตกต่างกันทางวัยวุฒิคุณวุฒินะ แตกต่างกันทางมุมมองค่ะ นะ พระกับโจรนะคะนะถ้าเลือกได้ เราควรเลือกไปทางพระนะคะ นะคู่พระคู่โจร นะมีปัญหากับผู้ใหญ่ค่ะ เพื่อนคุ้นเคยกันทั้งนั้นเลย นะ Friendship set on fire Forget me not อย่าลืมฉันไม่เคยลืมเขาเลยเลยคะ